สวัสดีครับ ร้าน JJ Bike Shop ครับผม วันนี้ BMW C สี่ร้อย GT นะครับ เข้ามาติดตั้งเป็นชุด rack แชทนี่ ไม่ต้องถอดมือจับนะครับสำหรับตัว C สี่ร้อย GT แต่ถ้าเป็นตัว C สี่ร้อย X ต้องถอดมือจับออกนะครับ ตัวด้านท้ายเขาจะไม่เหมือนกัน ตัวนี้ยึดจากด้านท้ายแล้วก็ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นกล่อง MOTOFACE นะครับ เป็นแบรนด์รองของ จี เอส เอ ดี วี นะครับ แบรนด์รองของ จี เอส เอ ดี วี นะ ยี่ห้อ MOTOFACE ตัวนี้ขนาดความจุประมาณ สี่สิบ สี่สิบสอง ลิตร นี่ เดี๋ยวดูด้านในนะครับ ด้านในก็จะเห็นว่ามี inner ทั้งบนแล้วก็ล่างเลยนะครับ ด้านบนจะมีเป็นซองใส่เอกสารเหมือนกัน ความกว้างก็ใส่หมวกได้หนึ่งใบเต็มๆนะ ตัวสายจะเป็นสายสลิงนะครับ ใช้งานได้นานไม่ไม่ขาดง่ายๆแน่นอน แล้วก็ขอบกล่องจะเป็นขอบ ด้านบนจะเป็นขอบยางครอบทับลงมากันน้ำรอบใบ ปิดล็อก ระบบล็อกก็นิ่มนวลนะครับ แต่แข็งแรงนี่ ตัวล่างก็เหมือนกัน เสียบแล้วก็ปลดออกได้เลย ใช้งานง่ายมากครับพวกนี้ ตัวนี้จะมีเบาะพิงติดตั้งกับกล่องให้เลยนะครับ แล้วก็ MOTOFACE ตัวนี้จะเป็นแถบ reflect สะท้อนแสงในตัวนะ วิ่งตอนกลางคืนมันจะสะท้อนแสงก็ช่วยให้คนด้านหลังมองเห็นปลอดภัยขึ้น ด้านบนก็สามารถตัวนี้หูเกี่ยวมัดกระเป๋ามัดเป้อะไรได้อีกนะครับ นี่ ตัวนี้ยึดกับ rack แชท BMW C สี่ร้อย GT นะครับ สนใจติดต่อที่ร้าน JJ Bike Shop ได้โดยตรงเลย ขอบคุณครับ นี่ปี๊บ สี่สิบสอง ลิตร MOTOFACE นะครับ มันจะมีทรงเหลี่ยมกับทรงมนนะ